สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพี่ๆครับวันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ๆครับขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกอกถูกใจครับพี่ๆครับแล้วพี่ๆทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆครับใจร้อนพี่โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆเบอร์โทรเลยครับพี่ๆครับ ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม เบอร์นี้เบอร์เดียวครับพี่ๆครับทั้งโทรทั้งแอดไลน์ที่เบอร์นี้ได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะพี่เนาะและพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆครับทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับลองดูนะพี่เนาะชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆบอกน้องชายคนนี้แจ้งน้องชายคนนี้ได้เลยครับพี่ๆครับ แล้ววันนี้พระประมาณนี้ครับพี่ๆสี่เอ้ยสามสิบเก้ารายการครับพี่ๆครับสามสิบเก้ารายการกำลังพอดีพอดีแบบนี้ครับพี่ๆครับไม่มากไม่มาจนเกินไปพี่ๆมีเหมือนเดิมครับพี่ครับเนื้อดินเนื้อผงเหรียญรูปหล่อเครื่องรางของขลังครับพี่ๆมีครบถ้วนเลยครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันนะพี่น้องราคาวันนี้สามช่วงราคาพี่ๆครับสองร้อย สามร้อยและสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆเลือกเอาแล้วกันครับพี่ๆครับชอบรายการไหนจัดไปพี่ๆอยากดูรูปเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มในการตัดสินใจบอกน้องชายคนนี้ได้เลยครับพี่ๆครับยินดีให้บริการนะครับพี่ๆแล้วก็พี่น้องอย่าลืมนะครับพี่ๆครับกติกาเดิมกติกาเดียวของเราก็คือขอให้พี่ดูให้ชอบกันก่อนดูให้ใช่กันก่อนดูให้ถูกอกถูกใจแล้วก็ปิดพักกันไปครับพี่ๆครับปิดก่อนได้ก่อนนั่นคือกติกาของเราครับพี่ๆแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่ๆครับเข้ามาแล้วครับพี่ๆครับรบกวนจริงๆครับพี่ๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยนะครับพี่ๆครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะพี่น้องกดกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาน้องลงคลิปใหม่ระบบจะได้จะได้แจ้งเตือนที่หน้าจอโทรศัพท์พี่ๆว่าเฮงดีพระบ้านมีการลงคลิปใหม่แล้วจะได้ไม่พลาดกันครับพี่ๆครับจะได้ไม่พลาด อี พี ต่อๆไปกันนะครับพี่ๆเนาะลองดูครับพี่ๆครับวันนี้ฝากไว้ด้วยจริงๆครับพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะพี่เนาะแล้วเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าครับพี่ๆครับวันนี้ไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆครับเย็นๆแบบนี้เข้าใจดีว่าโอ้โหเรานี้วันนี้ครับพี่ครับวันวันพระใหญ่พี่ๆเผื่อพี่ๆจะออกไปเวียนเทียนกันเนาะพี่เนาะ ไม่อยากรบกวนเวลาพี่ๆมากจนเกินไปครับพี่ๆครับขออนุญาตขอเวลาสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแล้วกันเนาะพี่ๆเนาะถ้าวันนี้ไปไวเกินไปขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันครับพี่ๆครับเริ่มต้นรายการที่หนึ่งครับพี่ๆแบบนี้เลยพี่ๆเป็นพระเนื้อผงแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังพี่ๆครับแบบนี้นนทบุรีเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เป็นรูปทรงพระน้องพี่น้องพระสมเด็จประมาณพระพุทธแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่พิมพ์รัศมีนั่งบนอ่านั่งอยู่บนฐานบัวแล้วก็มีครุฑขี่ครุฑแบบนี้ครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีพี่ๆลองดูหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังพี่ๆครับเนื้อผงพุทธคุณแบบนี้เก่าๆสวยงามดีแบบนี้เอาไปสองร้อยบาท หลวงพ่อแฉ่งบางพังนนทบุรีนะครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไปสองร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆรายการที่สองพี่ๆลองดูแบบนี้หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ขี่ไก่นะพี่เนาะอันนี้จะต้องบอกว่าเป็นพิมพ์โบราณครับพี่ครับเป็นพิมพ์โบราณแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีพิมพ์โบราณแบบนี้มีความสวยงามมีความเข้มขลังมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับหลวงพ่อปานพี่ๆครับหลวงพ่อปานแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อปานพี่ๆครับพิมพ์ขี่ไก่อุดผงพุทธคุณเต็มๆเลยครับพี่ๆครับอุดผงพุทธคุณเต็มๆเลยแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับนี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้เอาสองร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สามครับพี่ๆนี่เลยครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูนี่สวยไหมครับพี่ๆครับแบบนี้นี่กรุวัดกระชายหรือว่ากรุวัดกระชายพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะจะมีสองพิมพ์ครับพี่ๆครับอันนี้จะเป็นพิมพ์ปางสปางสมาธิ อีกองค์นึงอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นอ่าเป็นมารวิชัยนะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นสมาธิครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีพิมพ์ตัดแบ่งแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ตัดแบ่งแบบนี้นะครับพี่ๆครับนี่กรุวัดกระชายหรือว่ากรุวัดกระชายแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามดีแบบนี้ด้วยพี่เนาะพระน่าใช้ดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆกรุวัดกระชายแบบนี้พิมพ์ตัดแบ่งครับพี่ๆครับโดยที่จริงแล้วนะครับพี่ๆเขาจะเป็นแผ่นใหญ่มากเลยครับพี่ๆเดี๋ยวจะมีลักษณะของพระพุทธลักษณะแบบนี้ครับพี่ๆครับเยอะเลยพี่ๆเป็น ยี่สิบสามสิบ องค์ได้นะพี่เนาะในหนึ่งแผ่นครับพี่ๆครับนี่แล้วเขาก็ตัดแบ่งกันแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ตัดแบ่งกันมาแบบนี้ครับพี่ๆเขาเลยเรียกกันว่าพิมพ์ตัดแบ่งกรุวัดกระชายแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สี่พี่ๆลองดูเนี่ยพระสมเด็จแบบนี้ครับพี่ๆครับชอบไหมครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับคล้ายๆจะเป็นพิมพ์อ่าเส้นด้ายนะพี่ต้องแบบนี้ครับพี่ๆครับคล้ายๆจะเป็นพิมพ์เส้นด้ายแบบนี้เก่าๆสวยงามดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับต้องบอกว่าเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่เก่าๆสวยๆนะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่มีคราบอะไรไม่ทราบครับพี่ครับแบบนี้เกราะติดตามองค์พระแบบนี้เลยครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆบ้านๆน้องได้มาแบบนี้ลองดูแล้วกันครับพี่ๆครับนี่ลองดูนะครับพี่ๆพระสมเด็จแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่ห้าครับพี่ๆครับพระสมเด็จอีกหนึ่งรายการครับพี่ๆแบบนี้สวยนะครับพี่ครับองค์นี้เนื้อหาเก่าปึกปักดีจังเลยครับพี่ๆแบบนี้ต้องบอกว่าเก่าปึกดีจังเลยครับพี่ๆแบบนี้สวยงามนะพี่เนาะได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับพระสมเด็จพี่ๆเนื้อหาเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆพระสมเด็จเก่าๆมีความสวยงามดีแบบนี้พี่ๆดูเก่าดีไหมครับพี่ๆครับเนื้อแบบนี้ครับพี่ครับเนื้อหาแบบนี้ครับพี่ๆมีจุดยุบจุดอะไรอย่างนี้นะพี่น้องของมวลสารครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆก้อนมวลสารเต็มๆเลยครับพี่ๆครับเห็นก้อนมวลสารเต็มๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับพระสมเด็จองค์นี้สวยงามดีเอาสี่ร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่หกพี่ๆยังดูนี่เลยครับพี่ๆนี่หลวงปู่ทวดวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับพี่ๆครับแบบนี้สวยไหมครับพี่ๆเนื้อออกโซนสีขาวแต่พี่ๆยังดูเลยองค์นี้หน้าตาติดคมชัดมากๆครับพี่ๆครับต้องบอกว่าหน้าตาติดคมชัดมากๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆหน้าตาหูจมูกปากติดคมชัดหมดครับพี่ๆครับแบบนี้ออกเนื้อโซนสีขาวนะพี่เนาะวัดปราสาทบุญญาวาสเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับนี่หลวงปู่ทวดวัดปราสาทแบบนี้เก่าดีและสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับนี่เนื้อออกโซนสีขาวแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆอย่างนี้เอาไปสี่ร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆรายการที่เจ็ดพี่ๆพระพุทโธน้อยเป็นพระเนื้อผงพุทธคุณครับพี่ๆครับแบบเนี้ยหลังยันเนาะพี่เนาะต้องบอกว่าเป็นหลังยันแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่คุณแม่บุญเรือนตมบุญเติมครับพี่ๆครับแบบนี้หลังยันแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับหลังยันแบบนี้เลยพี่ๆสวยงามดีเป็นพระเนื้อผงพุทธคุณครับพี่ๆครับพระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนตมบุญเติมแบบนี้เลี่ยมอัดกรอบเก่าๆเดิมๆเลยครับพี่ๆครับต้องบอกว่าเลี่ยมอัดกรอบเก่าๆเดิมๆเลยครับพี่ๆแบบนี้เก่าดีและสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับพระพุทโธน้อยพี่ๆหลังยันแบบนี้คุณแม่บุญเรือนตมบุญเติมพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เอาสามร้อยบาท เลี่ยมกรอบเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเอาแค่สามร้อยบาทเท่านั้นพี่ๆลองดูแล้วกันนะพี่ๆเนาะเก่าเข้มขลังดีครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆรายการที่แปดพี่ๆแบบนี้นี่เลยพี่ๆครับพระครูศรัทธานุสาลีหรือหลวงพ่อเปี้ยนแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อเปี้ยนแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่วัดโพธารามจังหวัดอ่างเอออำเภออู่ทองเลยเนาะจังหวัดสุพรรณบุรีพี่ๆครับปีสองพันห้าร้อยสิบแบบนี้สวยงามดีที่ระลึกในการผูกพัทธสีมาวัดโพธารามครับพี่ๆครับหลวงพ่อเปี้ยนพี่เนื้ออัปปาก้าผ่านการใช้งานมามาพอสมควรครับพี่ๆครับต้องบอกว่าผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆตัวหนังสือก็ถือว่ายังพออ่านได้พี่ๆครับไม่ได้เลือนหายไปจนเกินไปนะพี่น้องแบบนี้โดยรวมน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆครับน่ารักน่าใช้ดีราคาสบายกระเป๋าครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่สวยงามดีปีสองพันห้าร้อยสิบแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่เก้าครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆนี่เลยพี่ๆครับเหรียญปู่ครับพี่เหรียญปู่แบบนี้ครับพี่ๆครับเขาบอกว่าเป็นเหรียญพระพุทธเหรียญแรกของประเทศไทยพี่ๆอันนี้ผมไม่มั่นใจนะพี่นะแต่ว่าเห็นเขาพูดกันว่าอย่างนั้นนะครับพี่ๆครับลองดูนะพี่น้องรูปทรงใบโพธิ์แบบนี้ครับพี่ๆครับพระพุทธชินสีแบบนี้สวยงามดีเนื้อทองแดงรมดำครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงรมดำแบบนี้พี่ๆงานสมโภชเมื่อเสด็จกลับจากยุโรปแบบเนี้ยสองสี่สี่ศูนย์พี่ครับเนื้อทองแดงเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับพระพุทธชินสีแบบนี้ลองดูพี่ๆเอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สิบครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะนี่เลยพี่ๆเขาระบุไว้อย่างนี้นะพี่นะเหรียญทองคำรุ่นแรกพี่ครับเขาเขียนไว้อย่างนี้นะพี่เนาะวัดป่าอุดมสมพรพี่ครับปีสองห้าหนึ่งสามแบบนี้ครับพี่ๆครับศิษย์สกลนครสร้างถวายแบบนี้พี่ๆแต่เนี้ยพี่ๆน่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองเนี่ยครับเอ้ยเนื้อเนื้อเนื้อทองแดงหรือเปล่าพี่ครับแบบนี้นะพี่เนาะเนื้อทองแดงรมดำครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีแบบนี้นะครับพี่ๆพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรแบบนี้เหรียญกลมพี่ๆครับแบบนี้สวยดีครับพี่ครับสวยงามดีเขาระบุไว้อย่างนั้นนะพี่นะว่ารุ่นแรกแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับปีสองพันห้าร้อยสิบสามแบบนี้สวยงามน่าใช้ดีพี่ๆทองแดงรมดำแบบนี้เก่าๆเดิมๆพี่ๆน้องได้มาแบบนี้เลยครับพี่ครับสวยเนาะพี่น้องดูพี่ๆเขาแกะบล็อกออกมาได้สวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆแบบนี้มีมิติดีครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆเอาเอาไปสามร้อยบาท แบบนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆรายการที่สิบเอ็ดพี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่พระ อธิการเหมือนพี่ๆครับแบบนี้วัดโลงหีบพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะที่ระลึกในการสละทรัพย์สร้างหอศาลาเออห้างสร้างหอสวดมนต์พี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีพี่ๆผ่านการใช้งานมาครับพี่ๆครับพระอธิการเหมือนแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้ สองสี่แปดสามนะพี่นะเหรียญเก่ากึกเลยพี่ๆครับนี่เก่าดีปีลึกๆแบบนี้ครับพี่ๆลองดูได้เลยเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้สวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆระบุว่าพระอธิการเหมือนน้องพี่น้องวัดโลงหีบแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามดีครับพี่ครับที่ระลึกในการสละทรัพย์ สร้างหอสวดมนต์แบบนี้เนื้อทองแดงพี่ๆเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สิบสองครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เหรียญแปดรอบพี่ๆครับโอ้โหองค์นี้สวยจริงๆครับพี่ๆครับนี่บ้านๆเดิมๆให้ดูก่อนครับพี่ๆครับบ้านๆเดิมๆให้ดูก่อนเลยครับพี่ๆที่ระลึกอายุครบแปดรอบน้องพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่หลวงปู่ทิมไตรมาสปีหนึ่งแปดแบบนี้ครับพี่ๆครับปกไตรมาสหนึ่งแปดแบบนี้สวยงามดีเนื้อทองแดงรมดำสวยมากๆครับพี่ๆครับแล้วองค์นี้พี่อยากให้ลองดูครับพี่ๆครับความเก่าความเดิมความบ้านพี่ๆลองดูได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้ส่องกล้องลงไปเลยครับพี่ๆเห็นไหมครับพี่ๆครับแบบนี้มีโดนโบนถือสัมผัสที่ผิวองค์พระนิดหน่อยน้องๆพี่น้องแบบนี้แต่โดยรวมผมว่าน่ารักและน่าใช้ดีครับพี่ๆครับดูพี่ๆเก่าๆเดิมๆค่าฝุ่นยังเกาะติดอย่างนี้ครับพี่ๆครับน้องได้มาแบบนี้เก็บไว้ให้อย่างนี้เลยครับพี่ๆไม่มีไปปัดไปเช็ดไปถูเพิ่มเติมนะครับพี่ๆครับนี่ได้มายังไงน้องนำเสนอแบบนั้นครับพี่ๆครับนำเสนอแบบบ้านๆแบบนี้ครับพี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่ๆครับเหรียญครบรอบแปดเอ่อเหรียญปกแปดรอบหลวงปู่ทิมปีหนึ่งแปดแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาสี่ร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สิบสามพี่ๆลองดูเลยเหรียญนี้ครับพี่ๆครับเสมาหลวงปู่ทวดพี่ๆเสมาหลวงปู่ทวดแบบนี้ครับพี่ครับนี่เลื่อนสมณศักดิ์ปีสองห้าศูนย์แปดนะครับพี่ๆครับแบบนี้เสมาหลวงปู่ทวดเนื้อทองแดงครับพี่ๆครับแบบนี้น้องพี่น้องรมดำเดิมๆครับพี่ๆอาจจะรมดำอาจจะเลือนๆออกไปเยอะแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้ผ่านการใช้งานมาบ้างแบบนี้แต่โดยรวมผมว่าน่ารักและน่าใช้ดีครับพี่ๆครับดูน้องพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆครับพระครูวิสัยโสพลหรือว่าจันทิมแบบนี้ครับพี่ๆครับในงานเลื่อนสมณศักดิ์ปีสองห้าศูนย์แปดแบบนี้ครับพี่ๆครับด้านหลังจะมีรอยนี้น่าจะเป็นรอยรีดโลหะไม่เรียบนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ครับเป็นรอยกาบเหรียญนะครับพี่ๆปั๊มไปปุ๊บเหมือนอะไรไปขัดเขาแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆแบบนี้แต่โดยรวมถือว่าครบถ้วนครับพี่ครับน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับนี่นะพี่น้องน่ารักน่าใช้ดีแบบเนี้ยหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เสมาแบบเนี้ยเลื่อนสมณศักดิ์ปีสองห้าศูนย์แปดเอาสี่ร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สิบสี่พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆนี่เหรียญหลวงปู่หลวงพ่อทองสุขอินทโชโตหรือว่าหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนั่นเองครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามนะครับพี่ๆครับสวยงามดีพี่ๆเหรียญเก่าๆน่ารักน่าใช้ดีแล้วพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ธรรมดาอุดด้วยอุดด้วยครั่งอย่างเดียวก็สุดยอดแล้วครับพี่ๆครับอันนี้จะมีแผ่นตะกรุดมาด้วยครับพี่ครับมีแผ่นตะกรุดมาหนึ่งดอกด้วยครับพี่ๆครับแบบนี้ด้วยพี่เนาะที่ระลึกในการฉลองกุฏิพี่ๆวัดตโนดหลวงปีสองสี่เท่าไหร่พี่เก้า เก้าแปดนะครับพี่ครับแบบนี้พี่น้องลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีพี่ๆมีอุดข้างด้านหลังด้วยครับมีมีการพอกข้างด้านหลังด้วยแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีน่าใช้ดีแบบนี้เข้มขังมากๆพี่ๆครับต้องบอกว่าเข้มขังมากๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่น้องเอาไปเลี่ยมพี่ๆเอาไปเลี่ยมไว้ใช้ขึ้นคอแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเอาไปสี่ร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สิบห้าครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อเงินวัด วัดบางคลานครับพี่ๆครับแบบนี้ปีหนึ่งห้านะครับพี่ครับเนื้อทองแดงกระไหลทองครับพี่ๆสวยดีแบบนี้หลังจะเป็นกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับพี่ๆครับสวยดีพี่ๆเสด็จเตียกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์แบบนี้ครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้าครับพี่ๆครับแบบนี้รุ่นนี้นะพี่เนาะบล็อกนี้ครับพี่ครับบล็อกนี้เขาจะมีสองหน้าครับพี่ๆครับจะเป็นหลวงพ่อเงินกรมหลวงชุมพรแล้วก็จะเป็นหลวงพ่อเงินกับอาจารย์เปื่องครับพี่ๆครับแบบนี้ท่านเจ้าอาวาสเมื่อในปีหนึ่งห้านะครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันพี่ๆองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเงินครับกรมหลวงชุมพรครับพี่ๆครับสวยดีพี่ๆครับเนื้อทองแดงกระไหลทองแบบนี้ครับพี่ๆกระไหลทองแห้งๆเก่าๆสวยดีครับพี่ๆครับแบบนี้ดูพี่ๆแห้งๆเก่าๆออกเป็นคราบแบบขาวๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าจริงๆพี่ๆเก่าจะจัดแห้งจะจัดแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับนี่ทองแดงกระไหลทองสวยๆน่ารักดีครับพี่ๆครับสวยๆน่ารักน่าใช้ดีพี่ๆนี่หลวงพ่อเอ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามและคมชัดดีพี่ๆลองดูแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไปสามร้อยบาท ไม่แพงพี่ๆแบบนี้น่ารักน่าใช้ดีเอาสามร้อยบาทเอามาแบ่งปันกันในยามเย็นๆวันอาทิตย์แบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันนะพี่ไม่แพงจริงๆครับพี่ๆครับอยากให้ลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆรูปหล่อร้อยองค์พิมพ์ยืนหลวงปู่ทิมครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเลยพี่ๆลองดูนี่ชอบเนื้อแบบนี้ครับพี่ๆครับชอบเนื้อแบบนี้จริงๆครับพี่ๆออกเขาเรียกว่าเนื้อมันเทศนะพี่เนาะออกเป็นเนื้อมันเทศนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเก่าๆสวยดีครับพี่บ้านๆได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆครับบ้านๆได้มาแบบนี้เลยพี่สวยงามดีหลวงปู่ทิมเขาระบุไว้อย่างชัดเจนแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เสียทีไม่ต่อโค้ดนะพี่เนาะหรือว่าต่อโค้ดอ๋อนี่ไงครับพี่ๆครับเลขสามพี่ๆเลขสามแบบนี้แต่อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับพี่ๆแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับหลวงปู่ทิมพิมพ์ยืนเอาสามร้อยบาท ลองดูแล้วกันครับพี่ๆครับไม่แพงพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆครับนี่สวยไหมครับพี่ๆครับแบบนี้ไม่ค่อยได้เจอนะพี่นะต้องบุกไปถึงสุโขทัยเลยครับพี่ๆครับวันนี้นะพี่น้องถึงจะได้มาครับพี่ๆลองดูแบบนี้สวยไหมครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆแบบนี้พิมพ์พระประธานพี่ครับนี่หลวงพ่อหลวงพ่อโตพิมพ์พระประธานแบบนี้ครับพี่ครับเนื้อชินตะกั่วพี่ๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ครับนี่พี่ๆลองดูเนื้อชินตะกั่วเก่าๆสวยงามดีอ่ากุรุวัดพระปางศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าดีสวยงามดีแบบนี้หลังลายผ้าครับพี่ๆครับเนื้อชินเก่าๆจัดจ้านดีครับพี่ๆแบบนี้เลยพี่ๆสวยจริงๆไม่ค่อยได้เห็นแล้วครับพี่ๆครับบอกได้เลยว่าไม่ค่อยได้เห็นครับพี่ๆครับพิมพ์หลวงพ่อโตครับพิมพ์หลวงพ่อโตแบบนี้ครับพี่ๆครับกุรุวัดเอ่อกุเอ้ยไม่ใช่สิเป็นพิมพ์พระประธานพี่ครับนี่พิมพ์พระประธานน้อยๆหลวงพ่อโตพิมพ์พระประธานกุรุวัดพระปางศรีสัชนาลัยแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆลองดูแบบนี้เอาไปสามร้อยบาทนี่พระเก่าๆสวยดีเนื้อชิ้นแบบนี้ครับพี่ๆครับเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆรายการต่อมาครับพี่ๆครับหลวงพ่อโสพี่ๆรายการที่สิบแปดพี่ๆครับแบบนี้เหรียญหล่อพระสัง เรียกเนื้อเรียกปลาครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีออกเป็นเนื้อสลิดออกแก่เงินประมาณนั้นนะครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีพิมพ์สองหน้านะครับพี่ๆครับแบบเนี้ยพระสังเรียกเนื้อน้ำดอนเรียกเนื้อเรียกปลาครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูพี่ๆผ่านการใช้งานมาพอสมควรแบบนี้ครับพี่ๆครับแต่โดยรวมจึงดูว่า อ่ายังดูพอเห็นรายละเอียดอยู่ครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูตรงไปเนาะได้เนื้อเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับหลวงพ่อโสวัดปากคลองบางคกแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆ <coughs> ขอไปครับพี่ๆครับ ขอไปครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่สิบเก้าพี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ครับหลวงพ่อเสงวัดบางนาแบบนี้ครับพี่ครับจังหวัดปทุมธานีปีสองห้าสองสองแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อเสงวัดบางนาปทุมธานีปีสองห้าสองสองแบบนี้ครับพี่ๆครับพระยาครุฑหลวงพ่อเสงแบบนี้หล่อโบราณพี่ๆเก่าๆสวยดีเรียกมาให้เรียบร้อยพี่ๆสามารถเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยครับพี่ๆบอกได้เลยว่าเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยครับพี่ๆครุฑบ่งบอกถึงความมีอำนาจเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ความมีอำนาจแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูได้เลยครับพี่ๆครับนี่มหาอำนาจพี่ๆครับนี่เนาะพี่เนาะหลวงพ่อเสงวัดบางนาปทุมธานีปีสองห้าสองสองแบบนี้หล่อโบราณสวยดีเลี่ยมเก่าๆมาให้เรียบร้อยแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่ยี่สิบครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆจอบใหญ่หลวงพ่อเงินพี่ๆครับแบบนี้เก่ากึกเลยได้มาบ้านๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับผ่านการใช้งานมาแบบนี้ครับพี่ๆผ่านการใช้งานมาแบบนี้แต่โดยรวมถือว่าน่าใช้มากๆนะพี่เนาะชอบโลหะแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆลงกล้องไปแล้วแบบโดนใจจริงๆครับพี่ๆครับต้องบอกว่าโดนใจจริงๆครับพี่ๆแบบนี้สวยงามดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับนี่เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังเก่าๆแบบนี้คลาสสิกดีถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาสี่ร้อยบาท รายการต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ดครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆแบบนี้ครับพี่ๆครับมงคลเกษมแปดสิบเอ็ดหลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เดี๋ยวไปเนาะฉรุลายครับพี่ครับฉรุลายแบบนี้งดงามดีครับพี่ๆเนื้อทองเหลืองเนื้อกระไหลทองครับพี่ๆครับแบบนี้มงคลเกษมแปดสิบเอ็ดครูบาเจ้าเกษมเขมโกสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางครับพี่ๆครับปีสองห้าสามห้าสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้ต่อโค้ดคำว่าเกษมหนึ่งจุดครับพี่ๆแบบนี้สวยงามน่าใช้ดีครับพี่ๆครับสวยงามน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่กระไหลทองสวยๆแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับเอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับพระชินเนื้อชินอีกหนึ่งรายการครับพี่ๆแบบนี้เลยครับพี่ๆนี่อู่ทองนะครับพี่ครับนี่เลยน้องพี่น้องไม่ใช่สีพี่ขอไปพระสุพรรณหลังผานครับพี่ๆครับพระสุพรรณหลังผานแบบนี้พี่ๆเก่าๆสวยงามดีนี่คือหลังผานครับพี่ครับนี่นี่คือเอกลักษณ์ครับพี่ๆแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับเขาเลี่ยมไว้แบบนี้เลยครับพี่ๆเลี่ยมเก่าๆไว้แบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีพระสุพรรณหลังผานแบบนี้ได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูนี่ชินตะกั่วเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่พระกรุเก่าๆน้องพี่น้องแบบนี้คลาสสิกดีครับพี่ครับคลาสสิกดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับพระสุพรรณหลังผานแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับอย่างนี้เอาไปสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับไม่แพงพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับเอามาแบ่งปันกันเนาะพี่เนาะรายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่ยี่สิบสามครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูพระปิดตาท้ายย่านแบบนี้ครับพี่ๆครับพระปิดตาท้ายย่านแบบนี้พี่ๆลองดูพิมพ์เขียดนะครับพี่ๆองค์นี้สวยดีครับพี่ครับสวยงามดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่ได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับพระปิดตาท้ายย่านพิมพ์เขียดแบบนี้ครับพี่ๆครับเนื้อสำริดครับพี่ๆเนื้อสำริดแบบนี้เล็กๆน่ารักน่าใช้ดีพี่ๆแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่ยี่สิบสี่พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่เดี๋ยวพี่เนาะนี่แม่นางกวักหลวงพ่ออิ่มบนหัวเขาครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าดีครับพี่ครับเก่าปึ๊กเลยพี่ๆลองดูแบบนี้เก่าๆสวยงามดีแม่นางกวักครับพี่ๆครับแม่นางกวักหลวงพ่ออิ่มครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆได้ความเก่าดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆเนาะอย่างเงี้ยสวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆนี่เก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีลองดูได้เลยครับพี่ๆครับแม่นางกวักหลวงพ่ออิ่มวัดหัวขาวแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สิบห้าพี่ๆนี่เลยครับพี่รูปหล่อละองค์หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆบ้านๆแล้วพี่ลองดูโลหะแบบนี้ครับพี่ๆเก่าจริงๆสวยจริงๆเนื้อหานี่ผมบอกได้เลยว่าจัดจ้านมากๆครับพี่ๆครับนี่เนาะพี่เนาะระบุไว้อย่างชัดเจนว่าหลวงพ่อกันแบบนี้เอ้ยหลวงพ่อกันพี่ขออภัยพี่ๆหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วแบบนี้ครับพี่ๆครับรูปหล่อโบราณพี่ๆเก่าดีครับพี่ๆครับโลหะเก่าๆแบบนี้พี่ๆพระบ้านๆได้มาแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าดีสวยงามดีน่าใช้ดีแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่โอ้โหดูพี่ๆแบบเนี้ยพระชัยองค์เล็กๆแบบนี้น่ารักดีนะครับพี่ๆครับผมดูว่าน่าจะเป็นท่านเจ้ามานะพี่น้องแบบเนี้ยพิมพ์เล็กๆสวยงามดีหน้าแบบนี้น่าจะเป็นท่านเจ้ามาครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้เป็นเนื้อจะเป็นเนื้อโลหะผสมแล้วก็รมดำแบบนี้ครับพี่ๆเล็กๆจิ๋วๆแบบนี้สวยงามดีเหมือนกันครับพี่ๆน้องพี่น้องแบบนี้สวยงามคลาสสิกดีผมดูว่าน่าจะเป็นท่านเจ้ามานะพี่นะแบบนี้หล่อโบราณครับพี่ๆครับคลาสสิกดีแบบนี้เอาสามร้อยบาท เล็กนิดเดียวนะพี่นะต้องบอกก่อนว่าพี่ๆว่าเป็นว่าขนาดเขาไม่ได้ใหญ่มากแบบนี้ครับพี่ครับนี่ดูพี่ๆความสูงนะครับพี่ๆครับสำหรับพระชัยนะพี่น้องขนาดนี้กำลังถือว่ากำลังสวยเลยครับพี่ๆครับนี่เท่ากับเหรียญสิบแบบนี้เล็กๆน่ารักดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูพี่ๆเอาสามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สิบเจ็ดพี่ๆลองดูนี่โอ้โหเต่าพ่อเงินเก่ากึกเลยพี่ๆแบบนี้เก่าๆสวยๆครับพี่ๆครับเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรแบบนี้ครับพี่ๆได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้เต่าหลวงพ่อเงินรายการที่สิบเจ็ดพี่ๆเก่าดีสวยดีแบบนี้เนื้อหาจัดจ้านดีครับพี่ๆครับต้องบอกว่าจัดจ้านดีแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆเอาสามร้อยบาท ไซส์ขนาดกำลังพอดีพอดีกำลังน่าใช้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้แล้วสวยด้วยพี่ๆองค์นี้อย่างนี้เอาไปสามร้อยบาทครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับนี่เดี๋ยวไปเนาะองค์นี้ครับพี่ๆครับได้จมูกโด่งดีครับพี่ๆได้จมูกโด่งๆดีเนื้อหาเก่าๆจัดจ้านดีแต่ที่ที่น่าเสียที่น่าเอ่อเขาเรียกอะไรนะพี่นะที่น่าที่น่าที่น่าเสียใจครับพี่ๆครับนี่พี่ๆอุดเขาหายไปครับพี่อุดเขาหลุดหายไปแล้วครับพี่ๆแบบนี้ด้วยเนาะไม่เหลือเลยครับพี่มวลทรงมวลสารไม่อยู่แล้วครับพี่ครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเสียดายจริงๆครับพี่ๆครับอุดไม่อยู่แล้วพี่ครับนี่น้องพี่น้องตัวอุดหายไปแล้วครับพี่ครับหลุดหายไปแล้วพี่ๆแบบนี้น้องได้มาบ้านๆแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอพี่ๆขออภัยด้วยพี่ๆครับได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆเห็นแล้วแบบเสียดายจริงๆครับพี่ๆครับเสียดายแทนเจ้าของครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะอุดก็หายไปพี่ๆมวลสารก็ไม่อยู่เลยพี่ๆแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอสระบุรีแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท พระเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการที่สิบเก้าครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆครับนี่อันนี้อากงนะพี่เนาะอากงแปะลงสีแบบนี้ครับพี่ครับอากงแปะลงสีแบบนี้พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่อากงแปะลงสีแบบนี้นะครับพี่ๆได้ความเก่าด้วยความสวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆพระบ้านๆน้องได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ได้มาอย่างนี้เลยครับพี่ๆครับเป็นแบบหล่อ หล่อแบบอากงนั่งอยู่บนตั่งแบบนี้นะครับพี่ๆเก่าๆเห็นไหมครับพี่ครับฝุ่นเดิมๆยังเกาะติดแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีแบบนี้เอาสามร้อยบาท อากงแปะลงสีครับพี่ๆครับแบบนี้เอาสามร้อยครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่สามสิบครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพิมพ์พนมมือหรือที่เขาที่พี่ๆเรียกกันนะพี่เนาะพิมพ์พนมมือหรือว่าพิมพ์สามเหลี่ยมหลวงพ่อหลวงปู่รอดวัดบางนวนครับพี่ๆครับแบบนี้อันนี้ไม่มีห่วงนะครับพี่ครับสามเหลี่ยมไม่มีห่วงแบบนี้แจกแม่ครัวครับพี่ๆแบบนี้เลยเก่าๆสวยงามดีพิมพ์สามเหลี่ยมหรือว่าพิมพ์พนมมือที่พี่ๆเรียกกันครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีไม่มีห่วงครับพี่ครับนี่นะพี่น้องแบบนี้เก่าๆเดิมๆบ้านๆได้มาแบบนี้สวยดีครับพี่ครับสวยงามดีลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้นะพี่เนาะอย่างนี้เอาไปสามร้อยบาท พิมพ์สามเหลี่ยมหลวงปู่หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนครับพี่ๆครับแบบนี้พิมพ์สามเหลี่ยมพนมมือสวยดีเอาสามร้อยครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆรายการที่สามสิบเอ็ดพี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆบ้านๆได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่ประภามณฑลนะพี่เนาะประภามณฑลเนื้อชินตะกั่วแบบนี้ครับพี่ครับเนื้อตะกั่วแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่ครับนี่รอยจานแบบนี้ครับพี่ครับรอยจานแบบนี้เลยพี่ๆเก่าๆคลาสสิกดีครับพี่ครับเก่าๆคลาสสิกดีเนื้อตะกั่วแบบนี้ครับพี่ๆได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับประภามณฑลแบบนี้นี่หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเป็นเนื้อตะกั่วเก่ากึกเลยพี่ๆเข้มๆสวยดีแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สามสิบสองครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆหลวงพ่อเนียมเสียนกลมโอ้โหองค์นี้สวยครับพี่ๆครับองค์นี้สวยเลยพี่ๆต้องบอกว่าองค์นี้สวยเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เสียนกลมพ่อเนียมครับพี่ๆครับเพิ่งได้มาเลยพี่ๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับนี่จับขอบเดิมๆพี่ๆครับจับขอบเดิมๆแบบนี้พิมพ์สองหน้าเสียนกลมนะพี่เนาะเสียนกลมหรือว่าเสียนโร้นพี่ๆครับนี่พิมพ์สองหน้าแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับนี่คือเนื้อหาของหลวงพ่อเนียมเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยพี่ๆเราจะสังเกตเห็นเนื้อหาแบบนี้ครับพี่ๆครับสำหรับเนื้อหลวงพ่อเนียมพี่ๆครับได้ทุกรุ่นเลยพี่ๆไม่ว่าที่เป็นเนื้อตะกั่วนะพี่เนาะไม่ว่าจะเป็นเสียนกลมเสียนแหลมพิมพ์พระพุทธพระบูชา งบน้ำอ้อยพี่ๆครับเนื้อประมาณนี้หมดเลยครับพี่ครับเนื้อตะกั่วประมาณนี้หมดเลยพี่ๆแบบนี้ลองดูเอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สามสิบสามพี่ๆลองดูอันนี้ครับพี่ๆครับผมไม่มั่นใจว่าเป็นฮูน้องน้องพี่ๆเนาะเป็นฮูหรือว่าเป็นยันกาของหลวงหลวงอ่าเป็นของอากงหรือเปล่านะพี่นะแบบนี้พี่ๆแต่ได้มาบ้านเดียวกันแบบนี้ครับพี่ครับได้มาบ้านเดียวกันแบบนี้ครับพี่ๆครับอันนี้ต้องดูก่อนนะพี่น้องเพราะว่าผมไม่มั่นใจเหมือนกันครับพี่ๆครับแต่ได้มาบ้านเดียวกันกับรูปหล่ออากงแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆแบบเนี้ยเก่าๆสวยดีพี่ๆครับผมไม่มั่นใจน้องพี่น้องเพราะว่าเขาเรียกมาแบบนี้เลยพี่ๆเราไม่สามารถขี้มออกมาดูได้นะครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆลองดูอ่ะแต่ว่าเป็นฮูนะเป็นฮูแน่ๆนะครับพี่ๆครับแต่ว่าจะใช่เป็นยันของอาอาอากงแปะลงสีหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจโดยต้องแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเอาสามร้อยบาท เป็นกระดาษยันแบบนี้ครับพี่ๆครับเนี่ยกระดาษยันจีนแบบนี้เก่าๆสวยดีครับพี่ๆครับเผื่อพี่ๆท่านไหนชอบลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆอย่างนี้เอาสามร้อยไม่ทราบทีนะครับพี่ๆครับลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมารายการที่สามสิบสี่ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆนี่ลิงพ่อดิ่งแบบนี้ครับลิงพ่อดิ่งแบบนี้พี่ๆลองดูเป็นเนื้อผงนะพี่นะเป็นเนื้อผงนะครับพี่ครับแปลกตาดีครับพี่ๆแบบนี้เป็นเนื้อผงพี่ๆครับนี่เลยไม่ใช่ไม้นะพี่นะเป็นเนื้อผงนะครับพี่ๆแบบนี้ต้องเรียนให้ทราบก่อนครับพี่ครับว่าเป็นเนื้อผงจริงๆนะครับพี่ๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับเก่าๆสวยงามดีเนื้อผงแบบนี้ครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะพี่น้องเอามาปั้นพี่ครับอันนี้เอามาปั้นเอามา เอามากดพิมพ์แบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เป็นอ่าเป็นลิงแบบนี้เลยครับพ่อดิ่งแบบนี้พี่สวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เก่าๆสวยดีอย่างนี้ผมไม่มั่นใจว่าเขาเผาด้วยหรือเปล่านะพี่น้องน่าจะเกิดจากการเผาด้วยหรือเปล่าพี่ๆเนื้อค่อนข้างแก่งจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆอย่างนี้เอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับเป็นล็อกเก็ตพี่ๆล็อกเก็ตหลวงพ่อพีนะแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีพี่ๆล็อกเก็ตพระพุทธน้องพี่น้องสีแดงสวยสดงดงามดีหลวงพ่อพีนะแบบนี้เก่าๆสวยๆครับพี่ๆครับนี่น้องพี่น้องนี่พี่ๆดูได้เลยครับพี่ๆครับนี่ดูตัวเรือนเขาเก่าจริงๆครับพี่ๆตัวเรือนเขาเก่าจริงๆแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆครับนี่เก่าๆสวยงามดีเนื้อทองฝาบาทนะพี่นะแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆเก่าๆสวยดีบ้านๆน้องได้มาแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เป็นล็อกเก็ตนะครับพี่ครับล็อกเก็ตพระพุทธแบบนี้ครับพี่ๆสวยดีหลวงพ่อพีนะแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สามสิบหกครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆนี่เหรียญบาทครับพี่เหรียญบาทเนาะพี่เนาะเหรียญบาทก้นถุงแบบนี้ครับพี่ครับก้นถุงขวัญถุงแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามดีหลวงปู่ทิมพี่ๆครับนี่รอยจานต่อเอ้ยรอยต่อโค้ดเนาะพี่เนาะต่อโค้ดซาร่าต่อโค้ดตัวนะครับพี่ครับแล้วก็ต่อโค้ดตัวทองแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามดีหลวงปู่ทิมอิสริโกพี่ครับแบบนี้เป็นเหรียญบาทเก่าครับพี่ครับเหรียญบาทเก่าๆแบบนี้สวยงามดีเลี่ยมจับขอบเดิมๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเอาไปทำเป็นขวัญถุงได้พี่ๆพกติดตัวก็ได้แบบนี้นะพี่เนาะเจ้าของเดิมเขาเลี่ยมไว้ใช้ขึ้นติดตัวไว้แบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีพี่ๆลองดูแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูก่อนครับพี่ๆครับ <laughs> ยังไม่บอกราคาให้ดูก่อนพี่ๆนี่ดูโค้ดคมๆชัดๆแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ต่อโค้ดคมๆชัดๆแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับหลวงปู่ทิมพี่ๆเหรียญบาทก้นถุงเหรียญบาทขวัญถุงแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สามสิบเจ็ดครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่พระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับพี่ครับหลวงพ่อแก้วแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้มีการลงรักปิดทองให้เราได้เห็นอยู่บ้างครับพี่ๆครับโดยรวมเนาะพี่เนาะพอได้เห็นครับพี่ๆนอกนั้นหายไปแล้วครับพี่ๆครับนี่ลงรักไม่อยู่แล้วพี่ๆเก่าจะจัดสวยจริงๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าจะจัดสวยจริงๆแบบนี้ครับพี่ๆได้ความเก่าได้ความสวยงามดีหลังแบบแบบนี้นะครับพี่ๆครับหลังแบบแบบนี้เลยพี่ๆเก่าๆคลาสสิกดีแบบนี้ดูพี่ๆรักเก่าๆแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไปสี่ร้อยบาท บอกได้เลยว่าราคาวันนี้พี่ๆครับโอ้โหสี่ร้อยก็มีไม่อยู่อยู่ไม่กี่รายการเลยครับพี่ๆครับส่วนใหญ่ก็จะตักไปที่สามร้อยด้วยเนาะพี่ๆเนาะลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่สามสิบแปดครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆรูปถ่ายหลวงปู่ศุขยืน เลี่ยมอัดกรอบกระจกตรงนี้เนาะอัดกรอบกระจกแบบนี้ครับพี่ครับสองหน้าครับพี่ๆพิมพ์สองหน้าแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าพี่ๆเพิ่งได้มาเมื่อวันพฤหัสนี่เองครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะเป็นรูปถ่ายหลวงปู่ศุขแบบนี้พี่ๆหลวงปู่ศุขยืนถือไม้เท้าสองด้านเลยครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีอัดกรอบกระจกได้พี่นะอัดกรอบกระจกแบบนี้ครับพี่ๆลองดูถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท เอาไปสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะพี่น้องแบบนี้ไม่แพงครับพี่ๆและมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆครับรายการที่สามสิบเก้าพี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่มีดปากกาครับมีดปากกาหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอมแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เล่มนี้สวยด้วยครับพี่ครับเล่มนี้สวยด้วยครับพี่ๆลองดูแบบนี้ตอกลายคมชัดดีครับพี่ครับตอกลายคมคมชัดๆแบบนี้เลยครับพี่ๆแบบนี้นะพี่น้องนี่ลักษณะภายนอกก็คือปากกานั่นเองครับพี่ครับปากกาที่เราพกติดตัวนั่นเองครับพี่ๆแบบนี้ด้านในเป็นมีดแบบนี้ครับพี่ครับมีมีดปากกาหลวงพ่อบุญมีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่สวยงามดีแบบนี้นะพี่น้องนี่มีดปากกาครับพี่แบบนี้คล้ายๆมีดผู้บริหารประมาณนั้นนะครับพี่ๆครับนี่ว่าข้างในเป็นใบมีดแบบนี้นะพี่น้องสวยงามดีมีการปิดทองด้วยครับพี่ๆครับนี่ตอกลายคมชัดดีแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับนี่ใส่เข้าไปได้เลยครับพี่ๆแบบนี้ปึ๊บนะพี่น้องหมุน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 เข้าไปพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยพี่ครับเป็นมีดปากกาหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะครับพี่ๆครับสวยดีพี่ๆแบบนี้เอาไป สี่ร้อยบาท ราคาวันนี้ผมบอกได้เลยว่าเบาสบายกระเป๋าพี่ๆอย่างแน่นอนครับพี่ๆครับลองดูแบบนี้เอาแค่สี่ร้อยบาท สัญญาณกิ่งรัวๆแล้วครับพี่ๆครับแสดงว่าวันนี้ครับพี่ๆคลิป อี พี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบครับพี่ๆครับน้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วครับพี่ๆครับลองดูนะพี่น้องชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆบอกน้องชายคนนี้แจ้งน้องชายคนนี้ได้เลยครับพี่ๆครับยินดีให้บริการครับพี่ๆวันนี้ครบถ้วนแล้วขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยที่เข้ามารับชมครับพี่ๆครับและเข้ามาอุดหนุนน้องและเป็นกำลังเป็นกำลังใจให้กันเสมอมาครับพี่ๆขอบพระคุณจากใจจริงๆครับพี่ๆครับวันนี้นะพี่น้องหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปตกหล่นหรือว่าให้ข้อมูลใดผิดพลาดไปน้องชายคนนี้ต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยนะครับพี่ๆครับขอบพระคุณทุกๆท่านเลยที่เข้ามารับชมจริงๆครับพี่ๆหวังว่าพี่ๆจะมีความสุขกับคลิป อี พี หนึ่งร้อยหนึ่ง เอ่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ นะครับพี่ๆครับก็ขอให้พี่ๆทุกๆท่านมีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการเฮงๆรวยๆเงินทองไหลมาเทมาครับพี่ๆครับแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับพี่ๆวันนี้ครบถ้วนแล้วจริงๆนะพี่น้องน้องชายคนนี้ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนแล้วเรามาเจอเจอกันนะครับพี่ๆวันพรุ่งนี้นะครับพี่ๆครับตีห้าและสี่โมงเย็นของทุกๆวันเรามีนัดกันที่นี่ที่ช่องเฮงดีพระบ้านพระบ้านๆราคาถูกๆรอพี่ๆอยู่นะครับพี่ๆครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ